วันนี้นะคะ มาซ้อมที่เขายายดาค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
มีที่ขายน้ำส้มด้วยค่ะ
ก่อนเลยก็ได้ ไปไปไปวิ่งช้าก็ต้องออกก่อนค่ะไปเลยค่ะ
ตอนนี้น้องนิกกี้กำลังไล่ทุกคนอยู่ค่ะ
ไปเลยค่ะไล่ค่ะทุกคนนะคะวันนี้พี่ต้องมาครั้งแรกไหมคะ
พี่ก็ต้องไปด้วยเหรอ พี่ต้องมาครั้งแรก
พี่ต้องมาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ที่พี่ว่ามันร้อนค่ะ
พี่จะซ้อมไปไหนคะ
พี่จะซ้อมไปเวสวินค่ะ
ขอให้พี่สู้ๆนะคะเวฟวินเจอแดดยังไงวันนี้ก็จะเจออย่างนั้นนะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเชิญค่ะทุกคน
ไปค่ะ เขาวิ่งกันจริงๆด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนวิ่งค่ะ ดูจริงจังนะคะ
ย้อมผิวครับ ย้อมคลิปย้อมสีผิวครับ
ทำไมเขาวิ่งกันจริงจังเนี้ย ไปละ นี่พี่รับนะคะ
เฮ้ยเบาได้เบาเว้ย Yeah. No, that's a good idea. Yeah.
Hello Dad, where are you?
Hello.
Hello.
I'm okay. Should have brought a hat. It's gonna be hot.
Beautiful day.
Beautiful day, yes.
A little warm, but at least we were starting pretty early.
<sighs> So,
There's a lot of shade up there, so it's not too bad along the way.
Okay.
are we gonna start?
Right.
Do I start the clock?
They are all starting. You should start now. Goodbye. นี่ค่ะ ตาม แอดพิษณุมานะคะ เป็นไงพี่นุ
ฮัลโหล ดูดิโอ้โห
โอ้ ให้เขาจะ
ก็ขึ้นน่ะดูดิ
เออเราจับขึ้นเราสองคนจับขึ้นนะคะ
ก็ขึ้น ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้
จักรยานมา
มันอีกไกลปะวะ
ฮะ
มันอีกไกลไหมเนี่ย
หกโล
โอ้ อยู่ผู้คน เขาจ็อกกันจริงจัง พี่รับไปนู่นแล้ว
ตามพี่เราไป
เรา ฮะ เขา เขาให้วิ่ง ไป
ไปไปไป
ไปนู่น ไปเราไปกันสองคนพี่น้อง
ไปไป
ไป
นำก่อนได้เลย
ฮะไม่ไม่ไปอ่ะ นี่ ข้างหลังนี่ ยังตามมานะคะ เราเหมือนแบบปิดขบวนค่ะ
ไป ค่อยๆจอกขึ้นไป
โอเคเพื่อที่เขาบอกว่ามีมีโค้กขายข้างบน
มีครับมี
มีค่ะ ก็
มีครับ
โค้กขายข้างบน ไปกินโค้ก
ก่อนที่จะไปถึงข้างบนเราเอาชีวิตรอดช่วงแรกก่อนก็ได้
ค่ะ ใช่ โอเคค่ะมีจักรยานด้วยค่ะ
อ่ะ อันนี้เราเป็นเส้นทาง
ไป
จากเราวิ่งจากต้นทางมาแล้วประมาณโลกว่าครับแล้วก็จะมีแยกขึ้นช่องห้า ช่องห้านี่จะเป็น ทางสั้นๆครับแต่ความชันนี่โคตรมากเลย ชันกว่าทุกจุดเลย
แล้วพอเรา ขึ้นไปชั้นห้าใช่ไหมเอ้ยไปช่องห้าดูที่พูดไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วมัน
เราจะขึ้นฮะ
แล้วเราก็ขึ้นต่อไปอีกเหรอคะ
ไม่เราขึ้นช่องห้าปุ๊บแล้วก็ลงกลับทางเดิม
ลงกลับทางเดิม
อ่า เพื่อจะขึ้นต่อไป ยอดอีก นะครับ
ขึ้นไปให้สุด
ขึ้นไปให้สุด
ตรงนี้ขึ้นไปกี่กิโลคะ
อันนี้ขึ้นไป ประมาณ ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ
ไม่เกินห้าร้อยเมตรคือเรามาเก็บเกณฑ์ว่างั้น
อ่า เก็บเกณฑ์เรามาเก็บเกณฑ์
โอเค
เก็บเกณฑ์
คนดีๆเขาก็จะ
วิ่งกัน
วิ่งจ็อกขึ้นไปนะคะ
แล้วก็หาเรื่องอู้ไปจะ
นี่ค่ะ เย้
อันนี้คือไฮไลท์ครับ
นี่คือไฮไลท์นะคะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ค่ะ เรามาโดน
พอเข้าสวนลงมาปุ๊บเราก็กลับหลังเลย
กลับหลังเลยนะคะ อันนี้เราโดนวินูหลอกมาหรือเปล่า ค่ะ ตามกันนะคะ ไปดูค่ะ โอเค
Hey, you're doing the extra. <laughs>
เฮ้ ไม่ทัน มาไวเคมไว เราก็เป็นคนท้ายๆ ปิดท้ายทริปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วินูเรามาถึงแล้วนะคะ
อ่า
อันนี้เราจะไปกันต่อ
อ่าอันนี้เราขึ้นมาถึงจุด
เป็น จุด
ขึ้นสั้นๆนะครับ แต่ชันโคตรเลยตรงนี้
ใช่ เป็น downhill ที่
ชันมาก
วินูถนัดนะคะแต่ว่า
อ่า
พี่ต้องไม่ถนัด งั้นก็ขอ
ไปครับไป
ขอให้วินูโชว์ skill นิดนึง แล้วเดี๋ยวจะต้องปิดแล้วนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างแล้ววินูไปรอพี่ข้างล่างเลยนะ
ได้
บ๊ายบาย
ขึ้นลงลงไปแยกเมื่อกี้แล้วเราเลี้ยวขวาขึ้นเลยนะ
ค่ะ น้องนิกกี้คะ
ค่ะ
เมื่อกี้ใครจบก่อน ไม่ได้
พี่ต้องชนะ you lose you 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 too slow
Yeah, yeah, yeah.
เออ
Too fat. More fat.
<laughs> She won.
เย
เย้้
But I had more beer.
โอเค
น้องๆกินอะไรกันคะ
โอคารี่ครับ
เดินนะ
เอ๊ะ
Yeah, in the breeze, when you come down in the breeze, it's like, yeah.
โอเค ตอนนี้เรารอใครอยู่คะ ใครยังไม่มา
แอดโน
แอดมิดโน
ค่ะ ก็เมื่อกี้หนูบอกแอดโนไว้ว่าถ้าเกิดแอดโนช้ากว่าครั้งที่แล้วหนูจะให้เขากลับบขสนะคะ
โอเค ช้ากว่ายังคะ
เราทุกคนเราตกลงตรงตกลงเข้าใจตรงกัน
นี่ช้ากว่าไหมคะ
ไม่แน่ใจครั้งที่แล้วเขาเท่าไหร่สองชั่วโมงครึ่งปะสามชั่วโมงครึ่ง
เราอาบน้ำเสร็จแล้วครั้งที่แล้วว่าเขาถึงมา
แต่นี่เร็วเร็วกว่าเดิมเยอะมาก
เร็วกว่า
ไม่แต่เห็นเหมือนกับว่ามีน้องเจ็บขา
อ๋อพี่ดวงค่ะ
ดูแล้วแบบวินูก็แบบ take care ดูแลวิ่งเป็นเพื่อน
ไม่ใช่มั้งที่ take care นั่นอีกคนนึง
ดูแลขาอย่างดี
<laughs>
นั่นอีกคนนึง
อาทยอยอาบน้ำเอารัดเลยเหรอ
โอเคค่ะ